ยังคำอำนวยนะครับ จากทีมงานบางบอนภาพยนตร์นะครับ คืนนี้ฉาย สองเรื่องครับภาพยนตร์จีนขอบคุณนะครับ ขอให้ร่ำรวย นะครับ ขอบคุณพี่สายันนะครับ เจ้าภาพนะครับ จากทีมงานบางบอนภาพยนตร์นะครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้ทีมงานกำลังฉายนะครับ ด้วยระบบฟิล์มนะครับ วันนี้
เดี๋ยวก่อน ข้าบอกแล้วไงว่าข้าไม่ไปนะ
เจ้าไม่ไปเจ้าก็มีหวังซวยนะสิฮะ
รับเงินเข้าไปอีกแล้วใช่ไหม
อุ้ยก็เขาอุตส่าห์ถ่อมาจากสะพานสิบลี้เพื่อมาดูหน้าเจ้าเชียวนะ เจ้าลองไปดูเขาก่อนสิถ้าหากว่าเจ้าไม่ชอบก็ลุกกลับบ้านได้เลย
ข้ากลับบ้านละ
ว้าวนั่งปั๊บกลับปุ๊บโอ้ยกลับได้ยังไงเพิ่งมาเองนะ
คนนั้นใช่หรือเปล่า
หล่อร้อยเมตรจ้ะ
เออเออเออเขา
ไม่ชอบเพราะข้าเขียงหมู นี่จะถึงได้ผลไม้ขายได้ยัง
ใช้ไฟคนเอามาจ้ะ
หรือว่าบุหรี่สู้คุณนู้น แล้วเอาเฝ้าชาวนานั่นล่ะสนไหม
ข้าจะกลับจริงๆล่ะ
เดี๋ยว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 
ไปรับสตังค์ที่ไหนกี่เจ้าเนี่ย ไหน ที่ไม่ได้มานี่ก็ให้ท่านหาคู่ให้เหรอ
ไปแล้วนะ
ข้าก็รู้ว่าท่านทำเพื่อข้าแต่ขอทีเถอะทีหลังอย่าทำนะ
เดี๋ยวอาจิงอาจิงเดี๋ยว โอ้โห
ตกลงเลือกใคร
แล้ว
อาม่า
หา
กินอะไรดีครับ
เอ๋ นี่อาเฉิน ว่างไหมอยากมีแฟนปะล่ะ
สวยปะล่ะ ร้านเฉิน โชคดีนะ ตุลาการฉีโจ แสนห้าหมื่นตำลึงเงิน อืม มีของนายอำเภอหังโจว
สวัสดีครับ ผมน้อยบางบอนภาพยนตร์นะครับ
ยี่เมือง
ก็เดิมทีก่อนจะมา
หากข้าคุมคนของข้า
มีอุปกรณ์เครื่องฉายหนังเนี่ยเมื่อก่อนก็จะเป็น
ข้าจะบริหารงานได้ยังไง
เอ่อเด็ก
นั่นเป็นเพราะว่า
เด็กหนังมาก่อน
พวกเราทุก
เด็กหนังอยู่จุ้ยเจริญภาพยนตร์
ครับ
แล้วก็ เสริมศิลป์ภาพยนตร์
ครับ
นะ แล้วก็ รุ่งโรจน์ภาพยนตร์
ครับผม
อ่าก็จะมีสามบริการหลักๆที่อยู่หนังเป็นเด็กหนังครับเป็นเด็กหนังเป็นเช็คเกอร์หนัง
อ่าฮะ
มาแล้วก็มาเป็นเด็กหน่วย นะ
อือฮึ
แล้วทีนี้พอหลังจากที่เขา ทำการแล้วผมก็ย้ายมาอยู่กรุงเทพ
ครับ
มามาทำงานอยู่กรุงเทพ
ครับ
ก็เรามาเปิดเปิดวิกก่อน
เปิดวิก
ครับ
ล้อมผ้าแถวไหน
ครับ อยู่กำนันแมนครับ
กำนันแมน
ครับซอยกำนันแมน
ซอยกำนันแมน
ครับผมแล้วก็หลังศาล
ครับผม
อ่าแล้วก็ อยู่ที่หมู่บ้าน เอส เค ก็คือสามที่
ครับเป็นยังไงมั่งครับช่วงนั้นที่ที่ปิดวิก
โอ้ปิดวิกดีมากครับ
โจรข้าหลวงเมืองนี้อยู่ที่ไหน
มีทุกวันไหม
ก็เมื่อก่อนก็มีอาทิตย์ละสี่วันห้าวัน
มันเป็นไปเรียบร้อย ข้าได้ข่าวว่าข้าหลวงเมืองนี้ทุจริตต่างๆนานา
อันนี้เราคือขาย วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่าอ่าและก็จะสี่วันรวดเลย
แม้ทำเรื่องชั่วช้าอีกสาร
ก็ถามว่าดีไหมเมื่อก่อนดีครับคืนหนึ่งเก็บได้ทีสองหมื่นกว่าหมื่นกว่า
บัตรราคาเท่าไหร่
บัตรราคายี่สิบบาท
นั่นก็จริง
ยี่สิบบาท
ภัยพิบัติมาเยือนเรา
เด็กผู้ใหญ่
เด็กแค่สิบบาท
ชาวเมืองจึงหนี
เด็กสิบบาทผู้ใหญ่ยี่สิบ
ข้าจะมาตามล่าเขา
ครับ
ไม่ธรรมดาเลยนะขายหมื่น
ไม่ใช่เจ้า
เยอะเยอะมาก
สองหมื่นนี่คือไม่ธรรมดา
ก็เหมือนกัน
ก็เรียกว่าวิกแตกเลยมันไม่พอ
เจ้าเกี่ยวพันกับเขาอย่างไร ตอนนี้ข้าเป็นผู้ช่วยของเขา
นะสถานที่ก็
ข้าฆ่าเขาเมื่อเดือนที่แล้ว
มีแค่ไหนก็เต็มแค่นั้นอ่ะมันไม่พอ
องค์จักรพรรดิทรงมีเมตตา
คือเต็มทุกรอบเลยไหมฮะช่วงนั้น
แต่งตั้งข้ามาเซ็ก
ใช่ครับเมื่อก่อนเต็ม
ให้ขึ้นดำรงตำแหน่งแทนเขา
แล้วบรรยากาศเป็นยังไงครับเรา อ่าเขาเอาเสื่อเอาสาดมาปูกันหรือว่ามีโต๊ะ
เจ้าอพยพผู้คนออกจากเมืองสิใช่ไหม
ก็เมื่อ
เก้าอี้
ข้ารีบพาแม่ทัพกวนยุ่งเฉามุ่งหน้าขึ้นเหนือข้าเหล่าแม่ทัพตายเป็นเบือ
ก่อนมันเป็นหนังวิกเนี่ยถ้าเป็นเทพเนี่ย ก็เขาจะไม่เอาเสื่อมากันแล้วครับ
ทิ้งศพไว้เรี่ยราดตลอดทาง
เขาจะใช้กระดาษหนังสือพิมพ์
ข้าไม่อยากให้ชาวเมืองโดนตัดหน้า
กระหนังสือพิมพ์
อ่าอันนี้เราก็เลยขายหนังสือพิมพ์ไปแผ่นละบาทแผ่นละบาท
ข้าพร้อมที่จะ พยายามหาทางหยุดเขาให้จงได้
ขายหนังสือพิมพ์ไปด้วย
ครับผม
เจ้าเป็นคนดี
แผ่นปูรองนั่งว่างั้น
ลืมมันเถอะ
ใช่ แผ่นละบาทละบาทก็รายได้ดีเหมือนกัน
ดีเหมือนกัน
อ่า ดีมากอ่ะเมื่อก่อนนะดีมากเพราะว่าก่อนนี้มัน อ่าพวกแผ่นซีดีมันยังไม่มีมานะฮะแผ่นซีดีมันไม่มีมาเนี่ย พอยุคมาขายไปยุคมาถึงแบบแผ่นซีดีมาปั๊บ มันก็เริ่มลดลงลดกระแสมันก็ลงลง
มันเริ่มดาวลง
ครับผม พอแผ่นซีดีมาแล้วฮาร์ดดิสก์มามันก็เริ่มไปกันใหญ่เลยทีนี้
เริ่มเริ่มซุด
ครับผม และยุคนี้มาก็ ไม่ต้องดูไหนดูในโทรศัพท์ก็ได้แล้วเนี่ย และทีนี้ก็จะเหลือแบบคนที่เล่นอนุรักษ์เอาไว้มากกว่าเล่นด้วยใจรักใจชอบมากกว่า
เป็นเพราะใจชอบถึงอยู่ได้ว่างั้น
ใช่ครับแต่ถ้ามาทำเป็นอาชีพก็ไม่คุ้มทุน นะเอาปัจจุบันเนี่ยถ้าถ้าเรามาทำเป็นอาชีพไม่คุ้มทุนเพราะว่าเจ้าภาพหาเนาะส่วนน้อย
เล่นดาบเก่งหรือ
ครับ
มันมันไม่ค่อยมีเจ้าภาพหา
นี่ไม่ใช่เล่น
อื
นะแล้วเวลาที่ว่าเห็นหนังก็ไปฉายกันเยอะๆนะไม่ได้ไปเจ้าภาพนะ เขาไปช่วยกัน
ไปช่วย
อ่า
ก็เหมือนว่าเราใจรักอยากเอาเอาหนังเอาอะไรไปช่วยเขาแต่ตังค์นี่คือคือ
อ่า ไม่ได้ครับ
ไม่ไม่ได้
ครับผม
ใจรัก
ใจรักครับจะไม่ได้
ช่วงนั้นนะครับท้อบ้างไหม
ผมไม่ท้อครับเพราะว่าบังเอิญถ้าเกิดว่าคนเรา ถ้ามันทำหนังอย่างเดียวนะมันจะอยู่ไม่ได้แต่บังเอิญว่าผม ไม่ได้ทำหนังอย่างเดียวผมมีธุรกิจร้านอาหารอีกสองร้าน นะแล้วก็ผมมีธุรกิจรถรับจ้างอ่าแล้วก็มาอันนี้เป็นงานอดิเรกงานหนังก็คือเป็นงานอดิเรก
ก็คือฉายหนังเป็นงานอดิเรกว่างั้น
ครับผมไม่ได้เป็นอาชีพประจำ
ถ้ามาฉายหนังอย่างเดียวคงไม่รอดแล้วนะ
ใช่ครับ
<laughs>
ใช้เป็นงานอดิเรกไปเพราะลำพังเป็นงานช่วยนี่ครับค่าแรงลูกน้องก็ต้องจ่าย
ครับ
วันละสองพันสองพัน นะเพราะผมก็ต้องควักกระเป๋าสองพัน เขาก็สงสัยว่าทำไมเอ๊ะควักสองพันแล้วเงินไหนมาจ่ายก็อย่างที่บอกครับผมมันมีอาชีพอื่น มันมันอาชีพร้านอาหารแล้วก็ที่รถรับจ้าง แล้วก็บางทีก็ขายอะไรขายฟิล์มหนังขายอะไรจับมาขายไปพวกเครื่องฉายหนังจับมาขายไปทางอินเทอร์เน็ตก็เลยมีรายได้ส่วนนั้นเข้ามา
ครับ อืม
การทุกอย่างก็คือเราทำอย่างอื่นที่มันมีรายได้ ส่วนหนังเนี่ยไม่ได้มองว่าจะมีรายได้เราไม่ได้มองจุดนั้น
ไม่ได้หวังแล้วล่ะ
ครับ เพราะถามว่าสร้างรายได้ไหมมันมันไม่สามารถจะสร้างรายได้ได้
คือทำเป็นอาชีพก็
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลย
ไม่คุ้มครับ
ไม่คุ้ม
ครับไม่มีครับเพราะอุปกรณ์ใหม่ๆก็ไม่มีแล้ว ทุกวันนี้ที่มีในอุปกรณ์ก็เก่าๆกันก็ส่วนมากของใหม่ไม่มีเข้ามาแล้ว เพราะว่ามัน มันมีระบบดิจิตอลเข้ามาแทนที่จะมีหน่วยใหญ่อย่างชาวอีสานก็ยังเลี้ยงตัวเองได้เพราะว่าเขายังมีงานปิดวิกบ้างอะไรบ้างอย่างนั้นก็ยังไปได้แต่ถามว่า มันก็ไปได้แค่ไม่นานหรอกเพราะว่า เดี๋ยวนี้คนเขาเริ่มพัฒนาไปดูทางโทรศัพท์ทางอินเทอร์เน็ตการทางอะไร
ดูทางอินเทอร์เน็ต
ครับผม
แค่มีมือถือก็ดูได้แล้ว
ใช่ครับดูได้ทุกที่และอย่างในการที่ดูหนังคนก็ไม่ค่อยจะดูหนังเพราะว่าเรื่องของเสียงมันจะดังมาก
อ่า
ถ้าเปิดเพลงยังไม่เท่าไหร่แต่เวลาฉายหนังเนี่ยมันดังมากก็เดินหนีหมด เราพยายามสังเกต คนที่ดูหนังว่าทำไมเดินหนีเพราะอะไรอย่างเงี้ย มันก็เสียงมันดังมากบางคนเล่นเป็นเขาก็จะค่อยๆซื้อค่อยๆทำไปด้วยใจรักนะถ้าเล่นเป็นอาชีพก็แค่
ครับ
อ่ามีงานก็ไปไม่มีงานล่ะมันต้องมีอาชีพอื่นรองรับไม่งั้นจะไปรองานหนังอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้แล้ว
ครับต้องต้องมีอาชีพอื่นรองรับงานหนังนี่ให้เป็นอาชีพเสริมมาเป็นงานอดิเรกไป
เป็นอดิเรกไป
ครับ ไม่ไม่แนะนำให้ทำเป็นอาชีพแล้ว
อ่ะแล้วอย่างนี้อย่างสมมติว่า มันมันมีงานหนังเงี้ยแล้วมันไม่ได้ต่อเนื่องแล้วอย่างเงี้ยเราจะไปหาคนงานยังไง
อันนั้นนะคือประเด็น เป็นประเด็นใหญ่ เพราะทุกวันนี้เราหาลูกน้องไม่ค่อยได้เราก็ต้องใช้
เพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงเขาตลอดเวลาอย่างเงี้ย
ถูกต้องครับเราไม่ได้เลี้ยงเขาเพราะเราจะต้องหาเพื่อนหาญาติหาพี่น้องอะไรมาช่วยกันถึงจะไปได้
เหมือนกับหายากยิ่งกว่าเจ้าภาพฉายหนังหรือเปล่า
ใช่ครับหายาก เพราะเวลาไปนี่เดี๋ยวนี้อะไรมันหนักหมด มันไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนตู้สองใบมันก็จะไปก็ได้ มันไม่หนักมากเดี๋ยวนี้มันหนักมาก หนักไปจนต้องซื้อรถเครนกันอะไรกันอย่างเงี้ย
ต้องมีเครน
ครับผม มันหนักมากและราคามันก็ไม่ได้การรับงานมันไม่ได้ราคา
มันมันทำราคาไม่ได้
ถูกต้องคือว่ามันไม่ได้ราคาแล้ว มันมันไปยาก มันจะไปต่อยอดอะไรมีเท่าไหร่ลงลงไปมันก็ไม่ได้คืนมา อ่ามันมีแต่จะสูญไปกับของ ของไปแล้วนานๆมัน ออกมาใช้มันก็จะเสียหายได้เหมือนกัน
ครับ ช่วงแรกๆอะที่พี่เริ่มก่อตั้งหนังขึ้นมาเนี่ยพี่ซื้ออะไรไปก่อนซื้ออะไรเข้ามาก่อน
ตอนที่ทำตอนแรกๆก็ จะซื้อพวกเกี่ยวกับพวกเครื่องฉายหนังทุกอย่าง แล้วเครื่องเสียงให้มาซื้อทีหลัง เพราะเครื่องเสียงเมื่อก่อนเนี้มันไม่ได้ใช้เยอะ
ยี่ห้ออะไรครับที่เป็นเตาเตาเตา
เพราะเมื่อก่อนก็จะเล่นพวกประดิษฐ์เจริญแล้วก็บอสเทค อ่าจะเล่นแบบนี้มากกว่า
ครับ
แล้วก็ เอ่อซิกิว่า
เซนกิว่า
อ่าซิกิว่านี่มามารุ่นแรกๆซิกิว่าประดิษฐ์ที่จะมารุ่นแรกๆนะแล้วก็เทคนิค นะเทคนิคสมัยเป็นเป็นหลอดอะไรพวกนี้
เซนกิ ครับ
อ่าเป็นรุ่นแรกๆกัน
อืม
ซิกิว่าเนี่ยเป็นซิกิว่าหลอดนะแล้วก็เทคนิคเนี่ยเป็นหลอดประดิษฐ์ก็เป็นหลอดเหมือนกัน
อ๋อไม่ได้เป็นเป็นเป็นแท่งแท่งแท่งอาร์คเหรอครับ
ใช่ครับ
เป็นแท่งอาร์ค
อ่า มันใช้ถ่านสมัยก่อนไปใช้ถ่านครับ
ใช้ถ่านเขาเรียกว่าถ่าน
ครับ เพราะลำพังสมัยก่อนใช้ถ่านเนี่ยเวลาฉายหนังทีก็ต้องไปซื้อถ่าน อ่าคู่หนึ่งสิบบาทยี่สิบบาทอะไรเงี้ย
เออมันมันมันแท่งละเท่าไหร่อะครับ
คู่คู่ละมันมีตัวสั้นกับตัวยาว
อ๋อตัวผู้ตัวเมียอย่างนี้เหรอฮะ
ครับผม
เขาขายกันยังไงอ่ะ
มันก็เป็นคู่คู่ละสิบกว่าบาท
สิบกว่าบาท
อ่า
แล้วอย่างคืนหนึ่งเราใช้เยอะไหม
เรื่องหนึ่ง เรื่องหนึ่งใช้คู่หนึ่งคู่ครึ่งแล้วแต่เราจะเร่ง
คู่ครึ่ง
อ่าก็ประมาณนั้นแล้วแต่เราเร่ง เพราะถ้า
จะเอาแสงมากแสงแรงแสง
ใช่ครับถ้าเราเร่งมากมันก็จะกินมากเราเร่งน้อยก็จะกินน้อย
อืม
นะ
อันนี้ก็ต้องมีความชำนาญนะนะ
ครับมันก็อยู่ที่ว่าเออเราเห็นแสงมันไม่ดีก็เร่งไปอะไรเงี้ยมันก็มีส่วนตรงนั้น
อยู่ที่มือฉาย
ครับผม
จะให้หมดเร็วหมดช้าแล้วก็ให้ให้แสงมันแรงมากแรงน้อยอะนะ
อ่า ใช่ครับ
อันไหน
มันมันเป็นหน่วยหนังมาแล้วเนี่ยมันก็มีแต่เครื่องเสียงไอ้ไอ้คำว่าซื้อเพิ่มมันก็จะพวกเป็นพวกฟิล์มหนังมากกว่าที่ซื้อเพิ่มมา อ่า ค่อยๆทยอยซื้อเพิ่มเพิ่มหนังเนี่ยถ้าเกิดว่าหนังอันไหน เมื่อก่อนเนี่ยเรายังซื้อไม่ได้หรอกเพราะว่าเราต้องเช่าหนังเขาซะส่วนมาก ฟิล์มน่ะพวกฟิล์มเนี่ยเราต้องเช่าเขาตลอดเพราะเราซื้อเองไม่ได้มันมันมีลิขสิทธิ์แม่มันมีลิขสิทธิ์เขาเราเราไม่สามารถจะซื้อมาเองได้มันจะมีบริษัทใหญ่ๆเขาซื้อกัน
มันแพง อ๋อ
อ่า
คือเช่าอย่างเดียว
ใช่ครับเช่าอย่างเดียว
แล้วแล้วอย่างนี้ถ้าถ้าเราอยากได้หนังสักเรื่องมาเป็นของตัวเองอะฮะ
น้อมรับ
เราต้องมีทุนไปซื้อ
บทบาทวีรบุรุษของเจ้า
ต้องครับ
หรือว่ามีเงินแต่แต่ซื้อไม่ได้
ไม่ได้
ส่วนข้า
ก็ซื้อไม่ได้
ครับถ้าเขาไม่ขายก็ซื้อไม่ทัน
ถ้าเขาไม่ขายก็หมดสิทธิ์
ครับ
เช่าอย่างเดียว
ใช่ครับ
อ๋อก็คือ เมื่อก่อนก็คือว่าต้องใช้ระบบเช่าอย่างเดียวเลย
ลู่หยางเหมือนดังนรกก็ไม่
ใช่ครับ
อ๋อเขาไม่ปล่อยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ปานแต่แสงสว่างก็กลับมา
อ่าไม่ปล่อยครับต้องเช่า
อืม
ท่านโจโฉทำความดีเอาไว้มาก
ก็ แล้วแต่สายหนังก็จะขายไปสายไหน
เสียดายที่นอกเขตลู่หยาง
สายใต้สายเหนือสายอีสานอย่างเงี้ยเป็นต้นเขาก็แบ่งเขตกันไปอ่า
ก็ยังเหมือนนรก เออ ถ้ามองในแง่ดีจะว่าเป็นนรกก็คงว่าได้
เจ้าไหนก็ซื้อไปแล้ว เออบริการเล็กๆก็ไปเช่าต่ออีกทีหนึ่ง
ที่ใดคือนรกที่
อ่าครับ
จะเป็นระบบแบบนั้น
ใดคือสวรรค์
มันไม่
อืม
นั่นมันอยู่ที่ท่านบอก
เหมือนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็
ข้าอยากให้ทุกที่คือแดนสวรรค์ทั้งหมด
ไม่รู้อะไรเป็นอะไร เล่น
นี่ข้าเกิดมาผิดยุคซะแล้วมั้ง
เป็นระบบโปรเจคเตอร์เนี่ย เป็นระบบไฟล์หนัง
ไฟล์หนัง
ใช่
บอกมาเถอะข้าถึงบอก
และอย่างหนึ่งปัญหาตอนนี้ก็คือบาง บางบริการเนี่ยอย่างเช่นบริการเล็กๆมันก็ซื้อลิขสิทธิ์ก็ซื้อยากอยู่ตรงที่ว่า
หยวนเฉามีกำลังสองแสนฆ่าสักสองหมื่นมันจะทำลายพวกเขาจนปราชัยแน่
แล้วต่อจากนั้นเราจะยังไง
บางครั้งอ่ะ ซื้อมาแล้วมันไม่มีงาน
สันติสุขจะเกิดที่ท่า
เพราะว่ามันไม่เหมือนเช่าฟิล์มหนังเมื่อ
อืม
เราจะมีชัยเหนือบ้านสู้
เมื่อก่อนเนี้ยถ้ามีงานที่จะไปเช่าฟิล์มหนังมาฉายถูกไหมฮะ
สร้างความเป็นปึกแผ่น
หนังอะไรก็ช่าง
ในแนวหน้าด้านตะวันตก
มีงานเมื่อไหร่จะไปเช่าเมื่อนั้น
แล้วต่อจากนั้น
ไม่มีงานเราก็ไม่ต้องเช่าไม่ต้องไปเสียตังค์แต่มายุคนี้
จากนั้น แผ่นดินสมานฉันท์
จะไปเช่าก็ไม่มีเช่าเขา
ทุกๆคนต่างสบายใจได้ข้าว่า
ขาย
ต้องขาย
สันติครอง
ซื้อมาเลย
ต้องซื้ออย่างเดียว
แผ่นดิน
ถูกต้อง
รับประกันได้ไหม
ซื้อมาเลยปีหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ได้
หมื่นหนึ่งหมื่นห้าแล้วแต่ตกลงกันไปพอซื้อมาปั๊บแต่กลับกลายว่า
เรา วางใจคนไม่ได้ ต้องพึ่งกฎและวินัยเท่านั้น
งานไม่มี
แต่ถ้าหากว่าคนทั่วไป
ไม่มีงานไม่มีเจ้าภาพหา
ครับ อ่าเดือนหนึ่งมีสักงานหนึ่งก็
ไร้คุณธรรม กฎหมายจะมีได้ยังไง
ผู้คนเกลียดชังกันขนาดนี้
ไม่คุ้มละแต่ถ้าจอไหนมีงาน
อย่าง
คุณธรรม
ก็โอเค
นี้มันมันมันจะพอประเมิน
จะมีได้ยังไงเล่า
สองหมื่นคนที่ต้องตายไม่ทำให้กดดัน
ได้ไหมครับว่า อย่างสมมติว่าหน่วยหนังอะไม่มีงานเป็นเพราะอะไร
หนักเข้าไปอีกอย่างนั้นเหรอ
เป็นเพราะคุณภาพงานของเราหรือเปล่า
นั่นคือราคาที่ย่อมเยาที่สุด
ไม่ครับมันไม่มีเจ้าภาพจ้าง
หรือว่ายังไง
เพราะอีกอย่างหนึ่งคำว่าไม่มีเจ้าภาพ
ถ้าหากข้า
พอจ้างมาปั๊บ มันไม่มีคนดู
ลอบสังหารหยวนเฉา
อืมอืม
คนดูเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาไปดูในยูทูบ
วิเศษ น่าจะเท่ากับว่าเจ้าช่วยชีวิตคนได้ถึง
ก็ได้
ครับ
ไปดู
สองหมื่นชีวิต
ตอนนี้หยวนเฉาอยู่ที่ไหน
ทางอินเทอร์เน็ตทางโทรศัพท์ก็ได้
ยอมทำงานให้ข้า
ยังไม่ตกลง
เขาไม่ต้องมานั่งดูตรงนี้แล้ว
โถ่เอ้
อืมอืม
หลัง
ย
เวลามามีหนังทีไม่มีคนดูเดี๋ยวนี้มัน
จากที่ฆ่าหยวนเฉาแล้วท่านจะใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป
คือมันเหมือนกับยุคยุคมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
เป็นแบบ ถูกต้องครับมันเปลี่ยนแปลงไป
อืม
คนที่จะมานั่งแบบนั่งตบยุง
ข้าไม่เชื่อ
อ่า
วีรบุรุษไม่มีวันกลับเป็นคนธรรมดาแน่
หรือนั่งแบบให้ยุงกัดมันไม่มีแล้ว
อ่าใช่ครับมันไม่มีมานั่งตกจุงโอ้ยร้อนก็ร้อนมามารำคาญยุงเดี๋ยวนี้ไม่มีใครก็มานั่งแล้ว
และอีกอย่าง เรามีโกรธแค้นเจ้าแน่ ข้าว่าทางที่ดีนะ จะไปถูตู้กับข้าเถอะ
ก็เหมือนกับว่า
นี่แหละคือประเด็น
เล่าปี่เปิดใจบุญสุนทานนะ
วัฒนธรรมการดูหนังหรือวัฒนธรรมที่
อีกทั้งเป็นคน
มันเปลี่ยนไป
เคยเคยรุ่งเรืองในการดูหนังมัน
จริงใจ เขาคงทำใจแน่วแน่กับเรื่องที่
มันมันจะค่อยๆหายไป
ใช่ครับ
แล้วไปแล้ว
อืม
ทุกวันนี้มันหายไปนี่ก็คือโอเคแต่ก็ยังมีคน
ถ้าหากว่าข้าดันทุรังอยู่ไปเรื่อย ท่านก็ไร้จุดหมายใดๆข้าขอกลับบ้านกลับไร่ดีกว่า
อนุรักษ์เอาไว้ทุกวันนี้อย่างผมเนี่ยคนหนึ่งก็พยายามเก็บอนุรักษ์เอาไว้
ถ้าทำได้
จนกว่าไม่มีคนดูเอาเถอะถ้ามันมีคนจ้างโอเคเราก็ไปฉายอย่างเช่นงานสัตว์เจ้าเขาจ้างมาฉายคำ
ว่าไง
ได้
ตอบแล้วก็
ข้าให้สัญญา
ไม่มีคนดูแล้วฉายทำไม อ่าคำตอบว่า ผมฉายเพราะผมก็ได้ตังค์เพราะมีเจ้าภาพจ้างแต่เขาฉายมาให้เจ้าดู
แต่ กลุ่มลู่ฉาง
อ่าอ่า
อ่า
จะยอมอยู่จริงๆนะ
อ่า
เมื่อก็มีคำตอบก็ฉายเจ้าดูคนจะดูก็ดูไปไม่ดูเขาไม่ได้ว่าเพราะว่าเขามีเจ้าภาพมาจ้างเรา
ม้าที่ดีไม่ยอมเดินหญ้าในผืนทุ่งเก่าเพราะอะไร
ก็คือฉายเรามีเรามีเจ้าภาพ
ถูกต้อง
เพราะหญ้ามันไม่มาสัก
เราฉายให้เจ้าดู
ใช่
อื
เพราะเจ้าภาพหาขาหามาอย่างเช่นมา
อ๋อมันก็มันมันมันมีคำถามอยู่ไหมครับว่ามาฉายทำไม
ใช่
อ๋อมันมีคำถามอย่างนี้อยู่
มีครับมี
อ๋อ
เออ มีครับ
อืม
แล้วก็ต้องบอกเขาไปอย่างเอาเขาฉายเจ้าดู เขาฉายเนี่ยเพื่อถวายเจ้าอย่างเช่นเออตอนก่อนจะหนังจะเลือกฉายเนี่ยฉายโป๊ยเซียนก่อนอ่าอย่างเงี้ยเขาถวายเจ้าที่เจ้าทางอ่าถวายเจ้าก่อน
พี่สะใภ้ ข้างหน้านี่คือเรือข้ามแม่น้ำ
ครับ
อ่า
หรือ
ตอนนั้นจบก็ฉายโป๊ยเซียนต่อนะสำหรับงานศาลเจ้านะงานแก้บนอะไรก็ต้องมีหมด
ข้าลา
ยกเว้นงานบ้านงานอะไรเนี่ย เขาก็หามาเพื่อประดับเกียรติในงานก็ อีกแบบหนึ่งจะไม่มีคนดูเขาก็ไม่สนก็เจ้าภาพเขาถือว่าเขาจ้างมามาประดับเกียรติในงาน
ท่านพี่
พี่สะใภ้
ให้งานมันคื้นเคงไม่ให้
ท่านพี่
ครับผม
มันเงียบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่อะมันมันไม่เงียบนะ
มาไกลมากแล้วต้องลาสักที
อืม
บางครั้งมันก็ไม่มีคนดู
วันนั้นโจโฉวางยาท่านจริงๆ
ดูกันเองฉายดูกันเอง
แต่ไม่ใช่กับ
ส่วนมากแล้วก็ถ้า
พอถึงทุ่งหยาง
มันเดี๋ยวนี้ส่วนมากก็
ข้าจะขอร้องพี่เล่าปี
ไอ้ที่ฉายกันเยอะๆไปจอหลายๆจอเยอะตามวัดตามอะไรเดี๋ยว
ให้ยกข้าให้ท่านแทน
ไม่นะ
นี้นะมันก็ไม่ได้มีเจ้าภาพก็
เจ้าไปขอเขาแล้ว
ก็แห่กันไปช่วยงานกันอะไร
ไม่กล้าพูดแบบนี้
ไปช่วยงาน
นอกจากว่าไปเพื่อความสนุก
เป็นท่านต่างหากที่ฆาตกร
คือเหมือนกับไปพบปะสังสรรค์กัน
ถูกต้องครับเหมือนไป
เรื่องสื่อต่างๆที่ท่านยอมทำเพื่อข้า
ปัดสังสรรค์ไปเพื่อความสนุกอ่า
คุณจารึกอยู่ในใจข้าเสมอ
ครับ
ไปแล้วดูซิว่าอุปกรณ์ใครจะดีเสียงใครจะดีเอาไปแข่งกันไปในตัวเล็กๆน้อยๆมันก็ไม่มีอะไร
เรื่องที่ท่านทำเมื่อหลายปีก่อน
ก็เหมือนกับคล้ายๆกับชมรมชมรมหนึ่ง
ทำไมถึงไม่ยอมเล่าให้ข้าฟัง
ครับ
ไม่ยอมไปแล้ว
อ๋อก็จะไม่มีครับเวลาเวลาไปช่วยเขาเดี๋ยวพวกก็โทรมาเดี๋ยวบอกว่าไปไหมนู่นไหมไหมเขาก็จะบอกกันเองก็บอกกันต่อๆกันไปทางเฟซมั่งทางไลน์
เจ้าจะยอมรับข้าไหม ลาก่อน
อ่า
ทางโทรศัพท์มั่ง
ถ้าเราสะดวกเราก็ไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
นะครับใครว่างก็ไป
เออเออ
อ่าอย่างผมเนี่ยผมว่างอ้าวผมว่างก็ไป
เจ้าอย่าไปเชื่อโจโฉใช่ไหม
ใช่ไหมแต่แต่ไปเนี่ยไม่ใช่ว่า ไปแล้วไปทำฟรีหรือว่าอะไรนะลูกน้องต้องมาเนี่ยเราก็ต้องจ้างเขา
บอกนี่ซะ
ถ้าหากว่าข้าไม่ได้รับท่านท่านจะเป็นศัตรูกับเล่าปีไหม
อย่างคนฉายเนี่ย ห้าร้อย เด็กยกตู้นี่
เจ้าเข้าใจ
ต้องมีค่าใช้จ่าย
ห้าร้อย
เล่าปีก็จะครองแผ่นดินเท่านั้นสันติสุขถึงจะเกิดขึ้น
ต้องมีค่าใช้จ่ายครับ ค่าน้ำมันรถค่าเด็กหน่วย
คนอย่างโจโฉน่ะมีแต่จะทำให้ทุกอย่างแย่ลง
อ้าว คนละห้าร้อยสี่คนก็สองพันละแล้วค่าน้ำมันรถ
ครับ
ใจข้ามีแต่ทำแต่สิ่งที่ดีๆ
ต่างหาก ง่ายๆเลยคือสองพันกว่าที่เราจะต้องจ่ายไป
คือหน่อๆต้องมีสองพัน
ใช่ครับ
นี่คืองานช่วย
อ่าอันนี้คือการช่วย อ่า
อืมครับ
อย่างที่ว่าเอ่อไปหลายจอแล้วทุกจอ ไม่มีรายจ่ายมันมีแน่นอนรายจ่ายคือคือไม่งั้นลูกน้องที่ไหน
อืม
เขาจะไปฟรีอะนอกจากเป็นพี่เป็นน้องกันจะไปฟรีไม่เอาตังอะไรกันมันมีแต่อย่างอย่างผมเนี่ย
ครับ อืม
เนี่ยอาศัยเพื่อนไปอาศัยคนนู้นไป เพราะจะเอาเอาลูกไปก็ไม่ได้เพราะลูกยังติดเรียน
ข้าไร้ทางเลือกนอกจากต้องฆ่าอย่างนั้นเหรอ
อ่ามันยังเรียนหนังสืออยู่เราก็ต้อง
ครับ
อาศัยพวกเขาไป แล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องธรรมดา และอย่างที่บอกว่าเรามีค่าใช้จ่ายเนี่ย
ดูเหมือนข้าไร้ทางเลือกจริงๆด้วย
เราต้องมีอาชีพอย่างอื่นด้วยถ้าเรา
ครับ
ทำหนังอย่างเดียวเราจ่ายอย่างเงี้ยทุกครั้งที่ไปเราก็อยู่ไม่ได้หรอก นะของเราก็ไม่มีปัญญาซื้อได้ เราซื้อของได้เพราะเรามีอาชีพอย่างอื่นมาเราไปซื้อก็ขายอะไรขายพวกเครื่องฉายหนังซ่อมเครื่องฉายหนังเราก็ได้อย่างเงี้ยมาซื้ออย่างเงี้ยเราก็โอเค
อืม
ช่วยบอกให้เล่าปี
อยู่ได้
ครับ
ด้วยว่า
เราก็ทำร้านอาหารอย่างเงี้ย
กวนอูตายแล้ว
ทำกิจการอะไรเราก็มีรายได้มาซื้อมาเสริมได้
ข้าขอโทษ
อืม
แต่ถ้าลำพังมาหากินกับหนังเนี่ย
มันไม่พอ
รอไม่พอครับไม่คุ้ม
เจ้าไม่ต้องขอโทษหรอก
เพราะวันหนึ่ง
ไม่ต้องเสียใจด้วย
เมื่อก่อนสมัยก่อนรับงานเป็นหมื่น
ข้าไม่มีวันยอมให้พี่เล่าปีต้องผิดหวังแน่
เดี๋ยวนี้
กี่พัน
หลักพันหลักหมื่นมันถามเลย
ไม่กี่พันใช่ไหมฮะ
ครับผม
ไม่เหลือ
ไม่เหลือครับ
บางทีควักควักทุนตัวเอง
เดี๋ยว
<laughs>
มันมันไม่ได้มีงานบ่อยขนาดนั้น
ราชโองการคนก็จะเสียข้าคนไม่ต้องการ เงินก็มีกล้วย